สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีใส่โทนดิจิตอลนะครับหรือโทน DCS นะครับของ Alpha CB 2S นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Alpha CB 2S นะครับอ่ะบางท่านก็ถามมาว่าใส่โทนเพื่ออะไรนะครับ การใส่โทนนะครับเป็นการใช้งานเป็นกลุ่มนะครับอ่ะสมมุติว่าอ่ะเราเลือกมา หนึ่ง ช่องนะครับอ่ะผมสมมุติเอาเป็น ช่องที่สองอ่าช่องนี้นะครับ เลือกมา หนึ่ง ช่องนะครับ สมมุติว่าเรามี ห้า คนนะครับมี ห้า คนเลือก ช่องที่ สอง ทั้งหมด ห้า คนนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่โทนนะครับใส่โทนให้ตรงกัน คนนอกก็ไม่สามารถวอลมาหาเราได้นะครับเราก็จะสนทนากันได้ภายในกลุ่มของเรานะครับ วิธีใส่โทนดิจิตอลนะครับหรือโทน DCS ให้ทำแบบนี้นะครับสมมุติว่าเป็นช่องที่สองนะครับได้ช่องที่ต้องการแล้วนะครับให้กด F หนึ่งทีครับเนี่ยกด F กดเลขเจ็ดนะครับอ่าทำพร้อมกันนะครับ กด F อ่าใส่โทนดิจิตอลนะครับกด F กดเจ็ดครับ แล้วก็กดลูกกุญแจครับปึ๊บอ่ามันจะขึ้นมา ดี ศูนย์ สอง สาม เอ็น นี่ก็คือโทนที่หนึ่งนี่ครับเราก็เลือกมาหนึ่งโทนครับเนี่ยเลือกมาหนึ่งโทนนะครับอ่าเลือกมาหนึ่งโทนอ่าผมสมมุติเอาเป็นโทนที่สี่นะครับเสร็จแล้วนะครับ กด F หนึ่งทีครับปึ๊บอ่าเรียบร้อยครับนี่ครับมันตัว D ก็จะขึ้นนะครับเป็นสัญลักษณ์เป็นโทนดิจิตอลนะครับตัวนี้นะครับอ่าทีนี้ภายในอ่าอ่ากลุ่มของท่านนะครับสมมติว่าท่านมี สิบ คนนะครับก็จะสื่อสารกันได้ภายใน สิบ คนนะครับอ่าคนนอกก็วอลมาหาเราไม่ได้นะครับนี่คือข้อดีของการใส่โทนนะครับอ่ะลองไปทำดูนะครับลองไปทำดูนะครับถ้าท่านมีหลายคนนะครับอ่าแนะนำอ่าใส่โทนเข้าไปนะครับอ่าป้องกันการอ่าคลื่นแทรกนะครับง่ายๆครับวิธีใส่โทนก็ไม่ยากครับครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ